บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนม เช้านี้ผมอยู่ตลาดนัด เช้าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ อาหารการกินทางนี้ครับว่าช่วงนี้ฤดูกาลนี้เพิ่นได้หยังมาขายแน่ฮะนะ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศนำกันครับ เห็ดเพาะก็ยังมีอยู่เด้อทางนี้ ปลาลูกคอก ลูกคอกลูกคอกแช่โดบ่นี่ ลูกคอกปลาคอ หลายอย่างครับปีทั้งปีเป็นหยังบุแน่นี่ ปลาลด
ปลารสจานละ100จ้ะจานละ
ปลาลดจานละ100จานละ 50
จานใหญ่100 ฮะ
จานใหญ่100
แม่เสร็จไปถาม
จานน้อย50 บาทครับ ปลาแม่น้ำโขงก็หลายเด้อครับพี่น้องครับช่วงนี้ เนี่ยปลาสดๆจากแม่น้ำโขง
มาเลยเด้เด็ก
เป็นปลาโจกครับปลาโจกตัวนี้ รอชมบรรยากาศรอชมสินค้านำกัน แม่ค้ายังย้ายของมาทันแล้วครับเด้อครับเพราะว่า
เอาหยัง
ด่านเพิ่นเปิด6 โมง ตอนนี้ ตี 5กว่าครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาโจกปลาอีกำอีตู
อันนี้แหละนี่จิ้วจิ้วอันนี้แหละนี่
มีโจกขาวนำเด้อ
อันนี้นะมีการซื้อเกิดขึ้นได้ แขนได้ซ้ำกันอยู่พุ่นกับอยู่พี่นะ
ปลาแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องครับ ซอยนี้มุมนี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขง
ละ200คือกัน
ปลาโจกปล
ปลาโจกเลยจ้า
าอีกำ
ปลาโจกแท้ๆกับมีนี่
โจกขาวบ่ครับน่ะ
โจกขาวได้นี่
โจกขาว
แม่น
มันจะตัวแบบแหลมๆเนาะ
โจกขาวก็โลละ100ซ้ำกับราคาไป
อ๋อโจกขาวโลละ100แค่นั้น
แม่นซ้ำกับราคานี่
ปลาอีกำก็ซ้ำกันเนาะครับเนาะอีกำอีตุ
เลยจ้า
สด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 ครับบรรยากาศตลาด นัดไทยลาว
กิโลเท่าไหร่ปลาเคิง
ตัวนี้มันปลาอย่างครับเนี่ย
กิโลละ200จ้ะ
ปลานาง
200 ปลานางเหรอคะ ปลาอันอีตุเขาเด้อ 100 บาทจ้ะ
โอ้ ปลานางใหญ่บ่ครับแบบนี้โอ้ผมก็ว่าแต่ปลาอย่างปลาขาว
ปลาแต่เด้
ปลานางเด้อพี่น้องนี่แต่ว่าปากมันบ่เหมือนปลาขาวนะครับ ปลานางปลาแม่น้ำโขงแล้วก็เป็นปลากดคัง ปลาอีกำอีตูทางนี้ ปลาโจกทางนี้เพิ่นขายบ่ค่อยแพงนะครับโลละ100แค่นั้น
ปลาลายจ้ะมื้อนี้
โอ้ยปลาสุดยอด อาหารการกินทางนี้
โล10 ขีด
<laughs> โลละ10 ขีด
บาท
เออ <laughs> แม่ค้าเพิ่นกะทันกันคักเนาะ ขีดละ10 บาทครับโลละ100ปลา โอ้ช่วงนี้ปลาแม่น้ำโขงขึ้นหลายเด้อครับ
ปลาขึ้นลายอ้ายเอ้ยส่วน
จะโตพอดีงามเลย
ขายบ่ท่านปลาแขเข้าไปลำ
อ๋อปลาแข่เพิ่นเอาไปแล้วบ่ครับ
จ้า
ปลาแข่ลูกค้าเพิ่นซื้อไปแล้ว
บ่มีจ้ะทั้งที่
นี่ครับปลาแม่น้ำโขงสดๆเลยนะ
มีแต่หอมหมูเสียว
<laughs> มีแต่หอมบัว ประเภทเห็ดก็ยังพอมีเด้อครับแต่ว่าจะเป็นเห็ดตับเต่านี่แหละนะ เห็ดตับเต่าเห็ด พวกเห็ดผึ่งท่ามเห็ดตับเต่านะครับ
หลายหัวได้สนามได้หลายหัว
ป๊าดจังนี่ปลากดไหม
สวย
ปลากดเหลือง
เหลืองมากเหลืองมากเหลืองมาก เหลืองอีหลีเหลืองอีหลอ
แม่ค้าเพิ่นขายโลเท่าไหร่ครับปลากดเหลือง
180ค่ะ เราไม่ใช่คนขายหรอกเราเป็นคนซื้อ
180บาท ครับ งามเนาะครับยังสดแห้งเลย
แม่
สดๆเลยเนี่ย สดมากครับ
มาก
สดสดสดคักอีหลีครับปลาทาง นครพนมตลาดไทยลาวเด้อครับตลาดอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ตัวนี้ปลาเนี่ยปลาในโลละ60 บาท ทั้งนี้เป็นปลาแก้วครับปลาแก้วกองละ20 บาทเท่านั้น
10 บาทพอแก่เอามาพี่เอ้ย
ใหม่ๆใหม่ๆสดๆเลย หลายอย่างครับทั้งนี้
เดี๋ยวเมื่อไหร่ป้าขอให้เราสั่งมา
อุดมสมบูรณ์อาหารการกินสองฝั่งโขงไทยลาวพี่น้องไทยพี่น้องลาวครับเพิ่นนำสินค้ามาขายแต่ว่าส่วนหลายแล้วจะเป็นของพี่น้องทั้งไอ้ฝั่งลาวเฮาเด้อ บักหอยอันนี้ไหม บักหอยนี่เพิ่นขายโลจังไดเนาะเนี่ย โอ้โลละ60 บาทเป็นหอยขี้กระต่ายเนาะครับเนาะ หอยขี้กระต่าย โลละ60 บาทเด้อพี่น้องครับเนี่ย แมงดาเรา แมงดาก็สดสด สามตัวนี่เท่าใดนี่ไหมครับ3 ตัว40 บาท
กระเดือเมื่อไหร่
แมงดาครับหอมๆเลยช่วงนี้
ไปฝากยายติ๊กไว้เลยเนาะ
แมงดาหอมๆ
ไปฝากยายติ๊กแล้วไว้
ถามเพิ่นบ่ได้ทางนั้นเพิ่นกำลังแพ็คแมงจีรอจีโปมอยู่ สดๆเลยครับทางนี้ แมงจีโปมบ้านเฮาจีรอบ้านเพิ่น ไปหลายอย่างครับเดี๋ยวแอดมินพาเลาะเบิ่ง สินค้าทางนี้ครับ อาหารการกินสองฝั่งโขงไทยลาวเฮา ปลาโขงเลยพี่น้องช่วงนี้ปลาโขงนี่ขึ้นหลายแห้งไหม ตองไก่ตองไก่ทางนี้ ปลาตองไก่
ปลาย้อน100เดียวจ้าปลาตอง120จ้า
ปลาตองโลละ120โลละ120ปลาย่อน100 เด้อครับ
ปลาย้อน 100เดียวค่ะ
ใหม่ๆสดๆเลยครับงามขนาดเลยปลาเพิ่นไหม มันสดนะครับทางนี้จะเป็นจานไข่ปลาเด้อ
ไข่ปลา100เดียวจ้า
ไข่ปลาก็100เดียว
ปลาดอกแก้ว20 บาทจ้า
ปลาดอกแก้ว20 บาท20 บาทครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาปลาโขงหลายแห้งนะครับพี่มีแต่ปลาแม่น้ำโขงเลย ปาดขึ้นหลายอีหลีปลาโขงช่วงนี้ไหม เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เป็นปลานี่นะพี่น้องนี่ปลาอีกำนี่ครับตัวนี้นี่ จะเป็นปลาแบบลาบปลาลาบ ปลาอีกำปลาดุกบ่นี่
ค่ะปลาดุกโค้ง
ปลาดุกน้ำโขง
ค่ะใส่ขี้เหล็ก
เพิ่นคั่วให้แล้วเรียกอย่างดี
คั่วแล้วผัดเผ็ดเลย
พร้
ลืมทอดก่อนจำอย่างแซ่บ
อมผัดพร้อมต้มพร้อมแกงเพิ่นขายจังไดล่ะครับปลาดุก
อันนี้ถุงละ100ค่ะโลหนึ่ง
โลนึง
ค่ะ
โลละ100ปลาแม่น้ำโขงสดๆเด้อครับ
ค่ะ
หอยก็หลายเด้อพี่น้องครับพี่ หอยขี้กระต่าย แม่ค้าตัวนี้ปลาหยังนี่
ปลาสะแยงจ้ะ
โอ้ปลากระแยง
ปลาสะแยง
ขายจานละ100บ่ครับ
จานละ50จ้า
โอ้จานละ50 บาท เพิ่นเฮ็ดบักหลายนะผมว่าแต่เพิ่นขาย100นึงเพิ่นขาย50ตอนเด้อครับ ขายบ่แพงครับของกินทางนี้ราคาถูกๆส่วนหลายเราจะเป็นพี่น้องทางลาวเราเพิ่นเอามาขายขายบ่แพงเด้อครับจานละ50จานนั้น ตัวนี้หน่อหยังแม่
หน่อไม้เกษตรจ้า
หน่อไม้กระ
หน่อไม้เกษม
หน่อไม้กระเสน แม่เฮ็ดจานไทย
จานละ50 บาท
จานละ50 บาท เอาไปแกงแบบหน่อไม้อันนี้เฮาเนาะ
เอาไปพัดก็ได้เอาไปบ่ได้ต้มอันนี้
อ๋อแบบบ่ต้องต้มเลยบ่ครับ เอาไปผัดก็ได้เด้อครับแบบบ่ต้องต้มแม่เราอะ นี่แม่เราเลี้ยงงามๆ
มื้อนี้ยิงแม่มา
เพิ่นเลี้ยงให้งามครับ จาน50 บาทครับ หลายครับอุดมสมบูรณ์ ของกินเดี๋ยวแอดมินพายางไปสุดทั้งพุ่นเดี๋ยวจะพากลับเข้าไปพุ่นนะครับ เอาอีหยังล่ะ โอ้คุบกบเลย คุบ <laughs> คุบกบคุบเขียดทั้งนี้ <laughs> แม่ค้าเพิ่นเอากบมาปล่อยตลาดนำ
เข้าถุงแยงแล้วมึงแล้ว
อ๋อตัวนั้นปูแดง
แย่งคือเก่าแล้ว
โอ้เพิ่นคือมีปูแดงแล้วครับท่าน
เออเต้นเข้าถุงแยง
ปูแดงมีเด้อครับ ปูแดงปูแดงปูแซ่บ กบเพิ่นเต้นสนั่นอยู่ทางนี้เพิ่นคุบกบกัน <laughs> เอาไปอีกแล้ว <laughs> กำแน่นๆกำแน่นๆ เพิ่นบ่ได้หักขามันนะครับเพราะว่ามันจังสดนะ
บ่ได้หักขามันจังบ่ตาย
มันจังบ่ตาย เพิ่นก็ยำคุบอยู่ตลาดเนี่ยว่า <laughs> ยำคุบกบให้เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดถุงจังไดล่ะครับนะ
ถุงละ100
อ๋อถุงละ100เป็นกบนาบ่ครับเนี่ย
กบนาจ้า
กบนากบไต้โอ้กบนาแท้เลยครับ กบนากบนาเนี่ย
ปลาดุกไปใส่แล้ว
หลายอยู่เด้อครับถุงละ 100 เป็นกบนา
แต่ว่าไปทางใดแล้วเมื่อกี้นี่พระเจ้า มันลงไปเอาของอยู่มันไม่ได้สั่งไว้
ปูนากบนา โอ้ปลาดุก <laughs> ปลาเบือนครับฝนกำลังเล่น ปลากำลังเบือนฝนกำลังไงลงเม็ด
มันตาย
ปลาดุกนาเด้อครับ ส่วนหลายแล้วทางนี้เพิ่นจะเป็นบ่ค่อยมีของเลี้ยงนะเป็นป่านาเลยนะ
มาแล้ว
ปลาดุกนาปลาดุกนา
ลอยไปเลยเสร็จ
แต่ไอ้ท้องส่งแล้วปลาดุกมาจกเอา
<laughs> มันบ่เป็นปลาคอบ่ล่ะครับ
ก็ได้ยินเสียงป่า
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้ม20 บาท
20 บาท20 บาทเด้อครับเพิ่นเฮ็ด หน่อไม้บงเพิ่นเสียบเป็นหวดเป็นหวดเลย
ไปส่งเขาเด้อพี่เชื่อไหม
โอ้ยพุ่น
เทศบาลจ้างเก่า
แม่เหมาหน่อไม้บ่
เออบนอันซาเล้งนะพ่อแม่
หน่อไม้อะไรหน่อไม้บงแมงจีรอจิปมหลายหลายครับ นี่เด้นี่ปูแดงนี่ครับนี่ ปูแดงปูแดงนี่ อู้สีมันคืองามแท้ ตรงเท่าใดไหมคะ50 บาท แม่ค้าเราเขินละคน50 บาทครับแม่ค้าหน่อยขายทั้งนี้ปูแดงครับเนี่ย ราคา50 บาท
ว่าบนก้นโกะหรือว่าได้ได ลืมซะ
ลืมจ้ะ
ทีมงานมาหลายทั้งวันนี้เนาะ
แม่นครับมาสามครับ สิพากันเดินทางไปทางสกลนครนำ จ้ะ
แดงกระทง50 บาทจ้า
ของ50ของ50น้องไอ้ายมาซื้อหรือมาขาย
ขายอยู่นี่ครับ
ขายบักเน่า
แม่นครับ
อ๋อ
อ๋อพระอีตูนี่
ไหลครับน่ากิน ราคาหน่อยแง่งๆไปทางกลางเป็นเขินอู้ผีเด้ ปู
ปูแดงเชียงเฮือเหรอครับชาวบ้านเอาอะไร
เอาละมา9 บาท
ปูแดง ผักกาดหญ้า
กระปูได้จากกระปูเด้อ
หลายได้อครับตั้งมีปู
เอากระสอบตัวนึงมาให้แม่มาว่างหอย
นี่ ปูแดงปู สีงามงาม สองถุง50 บาทบ่ครับ ตัวแม่ตัวแม่อยู่ มีแต่ปูแม่ด้วยครับ ปูแดง สองถุง50 บาท
เอามาเห็ดหมูปี มาทุกแม่ทุกแม่
<laughs> หลายอย่างนะครับ หลายอย่างหลายแนว
เจ้ายังจะไปซื้อเครื่องกับป้าไว้นี่มาแล้วมาถูกคอย
เดี๋ยวรอชมบรรยากาศน้ำกันแม่พี่ครับ ช่วงเพิ่นลงของแรกๆนะครับจะย่างยากในจักหน่อยเพราะว่า ลูกค้านี่จะเป็นแม่ค้าทางฝั่งไทยเฮาเพิ่นมารับสินค้าไปขายต่อนะ มันก็จะมาถ่าเอาของตอนที่ว่าด่านเปิดใหม่ๆนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ แถวๆนั้นมันแออัดเดี๋ยวผมจะพา ย่างกลับไปเบิ่งทางพุ่นครับ
6 7 1 32 16 โลครึ่ง
หลายอยู่ผักก็หลาย มักนาว บักกูดทั้งนี้ บรรยากาศช่วงแรกๆนะครับจะแออัดแห้งเด้อ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ปานใดแล้วนะ ปลาแม่น้ำโขงสดๆหลายหลาย บักเขือบักแข้งบักพริก <laughs> นี่ครับเป็นแมงจีรอ จีรอจิปมกองเท่าใดแม่ค้านี่เฮาเฮ็ด กองเท่าใดก็ครับ กองละ100ตัวสดก็100บ่ครับ
นี่ก็100
หลายแล้วเด้อครับแมงจีรอเท่านี้
ใจหลาย
ปงปีกแล้วก็มี มันเป็นปีกแล้วก็มีเด้อ หลายครับปูแดงนี่ก็เริ่มเห็นหลายแล้ว ปูแดงนะแม่ค้านี่มันจะเป็นสีแบบ เป็นเอกลักษณ์เลย
10 บาท50 บาท
50บ่แม่ค้านั่น
ปูแดง
ปูแดงเด้อครับ50 บาท มันล่ะบ่ครับช่วงนี้
มันเลยเดี๋ยวนี้มันคือทำนี้
นึกว่าแต่มันจะมันยามหน้าหนาวบ่แม่นนะ
บ่ยามนี่แหละฝนตกมันมันแหละคันยามแล้งมันบ่มัน
โอ้ โอ้
มันบ่มันโตมันก็จะย่อยนี่มันนักบ่แหละ
โอ้ยามนี่มัน
เออนี่มันมันเลย โตมันนักเลย
ฮะ หนักอีดีครับ
โลละ
50 บาทเท่านั้นพี่น้องนะ มันหนักความแม่ค้าว่าอยู่
มันนักเลย เพิ่นเมื่อไรอีก
มันนะครับช่วงนี้แม่ค้าว่าปูแดง
จักบ่เห็นแหละอันนี้เลยค่ะ 70บ่ได้บ่เฮ้ย
อู้ยากๆได้จักหน่อยครับ
คันตัวน้อยๆตำกะตีนั่นแหละเออผัวกับเมียเรามานำกัน
<laughs>
แม่นบางเทื่อก็เอาลูกมานำ
โผดโผสุดยอดบรรยากาศครับ ไหลอยู่ นี่ จิรอจิโปม บ้านเพิ่นเอิ้นแมงจิรอบ้านเฮาเอิ้นแมงจิโปม หลายเด้อครับปลานี่แห้งหลายจะหลายแน่มื้อนี้จะเป็นปลาเป็นหอยขี้กระต่ายแล้วเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็เป็นปูนาเด้อปูนานี่หลายแห้งช่วงนี้ ปลา คั่วให้แล้ว แถวนี้จะปลาหลายแห่ง ปลาตัวนะ ปลาดุก หัวหอยพวกหัวหอยพวกปลาดุกนี่หลายครับ <laughs> เป็นแมงแสแข็งก็มี ปลาหลายหลายทางนี้ครับ อ๋อตัวออนซ่อนปลาครับ โพดโพปลาแม่น้ำโขงทั้งลุม ในกล่องเห็นบ่บุ อู้บุญแม่ค้าพนังขายอยู่ทั้งบนครับ ป่ะน่า ลงไปสายข้างล่างครับ ลงไปเลาะ ยังแออัดคือเก่าครับช่วงนี้เพราะว่า แม่ค้าทั้งไทยเฮาเพิ่นจะมาหาสินค้าไปขายคือกันนะครับตลาดนี้บางอย่างราคาก็จะบ่ค่อยแพงเนาะเอาไปขายต่อได้เลยนะครับ งั้นหมากอีหยังบุ ลูกหยังครับแบบนี้ แอปเปิลน้อยบ่
บักหยังบ่จัก บักอันนั้นตัวนั้น
มักหยังครับ
บักเบน
โอ้มักเบนบ่นี่
แม่น
หมากยังก็หมากเบนบ่
<laughs> มันคือหน่วยใหญ่แท้
บักเบนแม่นบ่ยาย
บ่แม่น
หมักมัน
เออบ่แม่นหมากเบนเด้
หมักมัน
มันเป็นจังไดหวานหรือส้ม
กินมันก็ได้จังซิมขอ
ซิม
เสียม
ขอซิมเพิ่นจักหน่วยหน่วยน้อยๆ
แอดมินบ่เคยเห็นครับนึกว่าหมักเบนมันบ่แม่น เพิ่นว่าหมักมัน อุ้ยแออัดขนาดเลยครับว้าทางนี้ปลากดคือตัวอ้วนครับ
อีล่าคอในเสื้อผ้ากันนะเอ้ย
ปลากด
จับเสื้อผ้ามาให้แม่ในลูกล่ะ
ปลากดข้างตัวอ้วนๆเลยครับทางนี้ ปลากดข้างปูแดง ปูแดงสดๆเพิ่นให้ถุงเท่าใดครับ100 บาท ปลากดนี่เขาขายเป็นโลคือกันบ่
โลละ50
เพิ่นคือขายถูกแท้ โลละ50
โลละ50ถือ
โอ้ยถูก
แม่ตัน
โอ้ผมอาจจะเดินทางไปทางไกลครับที่ออกเมื่อสกลพุ่น ไปต่างจังหวัดนะมันบ่มีแนวมาแซ่
ตายแล้วคุณ
50 บาทปลากดข้าง มันขายถูกๆด้วยครับ ดีครับ เลาะทางพี่ครับ ยังเข้าบ่ได้อยู่ซอยนี่ครับ เดี๋ยวมาชมซอยข้างบนก่อน ข้างล่างเข้าบ่ได้ นี่ได้เห็ดละโงก <laughs> เห็ดละโงกเห็ดละโงก ยังมีเนี่ยจักหน่อยอยู่ครับเห็ดละโงกส่วนหลายเราจะเป็นป่า ปลาแม่น้ำโขงเขียดเห็ดผึ่งถ้ำ เห็ดพึ่งถ้ำ สุดยอดบรรยากาศครับสุดยอดอาหารการกิน ตลาดนัดไทยลาวอำเภอ ธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับคึกคักขนาดเลยบรรยากาศ ปลาแห้งปลาสด มีตัวอย่างครับทั้งนี้หัวหอยเพิ่นขึ้นหลายแท้ หัวบะหอยเพิ่นขายเป็นกิโลบ่เนี่ย หัวหอยหัวหอยครับ ทั้งปีกระเฮ็ดขม อู้ยางยากเลยครับ
เป็นโลยาย
ผมให้เบิ่งภาพบรรยากาศข้างล่างครับ ดูนะ โพดโพปลาจักปลาจักหอยจักกุ้งหอยปูปลาครับมีสุอย่างเลยแต่ว่าแอดมินในลงไปบ่ได้ครับ เนี่ยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งข้างบนเนาะ โอ้ไปยากเลยครับยากขนาดเลย
21 โลบ่อันนี้
หอยหลายครับท่านนี้เป็นหอยขี้กระต่าย <laughs> หอยโล50 บาท แอดมินยางหม่นๆไปเลยนะครับ อ๋อผีปูหน้าไหม ปูหน้าครับนี่ เพิ่นขายกันโลบ่แพงเด้อทางนี้ครับปู
ที่ปูขายยังไงจ้ะ
เพิ่นเหมาแล้ว เพิ่นเหมาแล้วครับโลละ20ประมาณ
โอ้ยตายคือเปิดไว้แท้
<laughs> มัน บ่ทันเด้อครับซ้ำใดซ้ำหนึ่ง
มีคนสวย แซ่บ
ปูหน้ามันโลบ่แพงครับทางนี้เพิ่นเหมากันนะ ปูนาโลละ20 บาทนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้พอเรามาเหมาปู ปวดสอบปูนาแล้ว โลละ20 บาทครับ มีเท่าไหร่บ่พอขายปูนาช่วงนี้ อ๋อปูนา พอเราเอาเบิดเลย เพิ่นเอาไปเฮ็ดปูดองบ่ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนปู ราคาปูทางนี้ถือว่าน่าซื้อนะครับเพราะว่าราคาบ่แพงโลละ20 บาท เอาไปดองเอาไปหยังก็ได้นะ เอาไปเฮ็ดปูดอง อ่อนซ่อนครับ อ๋อนี่ เขาจะเหมาเทแบบนี้เลยครับ
เจ้าพ่อแล้วบ่ป่า ปลาดุกนะ ปลาดุกของข่อยโตใดของข่อย
โพดโพบรรยากาศมันครับ อ๋อพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับมีทุกเสาร์วันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ